อ่ะนี่ทุกคนตอนนี้ก็มาหามุมหาแสงเนาะอันพาเอยสองคนเพิ่นขึ้นมาเบิ่งเนาะเอยก็บ่เคยเห็นมานี่อันน้องๆสิถามว่าเอยสองคนเนี่ยอะขึ้นมาเห็นแล้วเป็นจั่งใดงามบ่
งามหลาย แบบเห็นแล้วตื่นเต้น แม่น
บ่
งามอีหลีแม่น
อันถ้าเราขึ้นมาไวกว่านี้เนาะตอนแสงตะเว็นน่ะตอนช่วงประมาณน้องว่าน่าจะมา
คือสิงามเนาะแบบมันมันได้แสงตะเว็นกว่านี้เนาะได้แสงตะเว็นจากธรรมชาติเนาะ
ห้าโมงหกโมงอะ อืม
แต่อันนี้ขนาดแต่แสงไฟซื่อๆก็ยังงามแล้ว
เนาะ
ถ้าได้แบบได้ชมได้รับชมแสงธรรมชาติคือสิงามกว่านี้แม่นบ่
แม่นคือสิงามกว่านี้เนาะเสียดายโอ๊ยไว้โอกาสหน้าอันไว้โอกาสหน้าเนาะเดี๋ยวน้องอันถ้ามาแถวนี้ก็บอกน้องได้นะน้องก็อยู่ใกล้ๆแถวนี้แหละ
ว้าว อ๋อโดยเดี๋ยวถ้ามาสิบอกอันนี้ก็บ่คิดว่าสิได้มาเจอน้องแตงอ่อนจนอ้ายโบบอกว่ามากับน้องแตงอ่อนอ๋อบ่คิดบ่ฝันว่าสิได้เจอตัวจริง
อืม อา อุ๊ยเข้าใจเด้
โอ้ยเขิน
เคยเบิ่ง
อ
เขินดิแต่เขาชอบเขินดิ
เคยเบิ่งแต่ในคลิป
บ่อุ๊ยดีใจเนาะอันเฮ็ดใดเอื้อยๆว่าจั่งใดนะว่าเห็นคอมเมนต์ที่บอกว่าเออหน้าตาคล้ายกันบ่
บ่เขาว่าว่ารอยรอยยิ้มเราคล้ายกันว่าแต่ว่ามัน
อุ้ย อุ้ย
เหรอ
บ่คล้ายดอกน้องแตงอ่อนน่ะยิ้มหวาน
อันนี้เอฟ ซี ตัวยงเลยนะนี่ เอฟซีตัวยงเลยเว้ย
ยิ้มหวานหวานและงามน้องแตงอ่อนงามงาม
เอฟ ซี ตัวยงเลยเว้ยดิ
ตัวจริงงามใดน้องแตงอ่อน
อืมอุ๊ยเข้าใจเด้
คอมเมนต์นี้อ่านได้เว้ยกู
อเข้าใจหลายๆเนาะยิ้มคล้ายกันไหนเอื้อยลองลองเอาผมหม้องนั้นออกดูอันเอาลงดูอา
ตาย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 
เอาลอง
เออเอาลงแบบคือกันบ่ทุกคนคล้ายกันบ่
บ่คือเนาะ
<laughs> ก็ก็ก็คล้ายๆอยู่เดะล่ะ
แม่นบ่
แม่นเนาะอันนี้ก็ดีใจเนาะได้พาเอื้อยทั้งสองเพิ่นเอามาเอื้อยลูกน้ำมั่งเป็นจั่งใดเอื้อยลูกน้ำ
ไอ้งามแรงทุกคน
บ่งามบ่
แบบ ขึ้นมานะแบบว่า อืมมีคิดมีฝันอะนะ
อุ๊ย ภาษาผู้ไทยขึ้นนี่เขาจะว่าหึ่นเหรอ
ขึ้น
อ้าว
ขึ้นมา
อ๋อ
ขึ้นมาอยู่เทิงอะนะ ถ้าแม่นอยู่อยู่ข้างล่างก็ข้างลุ่ม อยู่ลุ่มนี่นะ
อา
แบบงามจักสิเว้าแนวใดเนาะเว้าจนเว้าจนมีออกเนาะ <laughs> งามแรงจนแบบตะลึงเลยอะหากะแบบขึ้นมาเทื่อทำอิฐเนาะมาก็มาเฮ็ดงานมาอยู่ไทยก็เหิงแล้ว
อ๋อ
แต่ว่าหาก็ได้มามาขึ้นนี่แหละขึ้นเทิงอยู่นี่แหละขึ้นมามามาชมวิวบรรยากาศงามๆแล้วก็วิวอันเย็นๆลมนะ <laughs>
อันนี้ก็น้องก็ดีใจเนาะที่ได้แบบเออพาแบบเอื้อยเที่ยวแล้วก็ดีใจเนาะแบบว่าเอ้ยได้เห็นขึ้นมาเห็นแบบวิวงามๆสวยๆแบบนี้นะก็ดีใจนะแบบพาเที่ยวแล้วมีคนชอบอะนะถึงว่าเอื้อยเออตัวน้องก็ยังบ่ค่อยรู้ปานใดดอกเพราะว่าเคยมาหม้องนี้ก็อันนี้ก็เป็นเทื่อที่สองคือกันเดะล่ะอาเทื่อที่สองคือกันนี่เอื้อยมีช่องติดตามบ่
อ๋อ มีฝากฝากฝากติดตามลูกน้ำช่องลูกน้ำสาวผู้ไทยเด้อเด้อพี่ๆทุกคนฝากไปกดติดตามให้แหน่หากะเฮ็ดช่องใหม่
อ่าฝากไปติดตามเอื้อยเพิ่นแหน่เด้อทุกคนเนาะอุ๊ยขอถามสถานะได้บ่เคยเข้าใจผิดมาตลอดเลยว่าเอื้อยอั่นมีแฟนแล้วอะตอนนี้เอื้อยโสดหรือว่ามีแฟนหรือยัง
ถามเลย โสด <laughs> โสดมาหลายปีแล้ว
โอ้โสด เก่งอะเพิ่นเก่งแรงทุกคน อันเพิ่นมีลูกอันสองคนสามคนเนาะเอื้อย
สามคน
ลูกที่สามก็คืออันลูกที่คนที่สองเนาะเป็นแฝดเนาะ
เป็นแฝด ผู้หญิงทั้งหมด
อ้อเก่งแรงทุกคนผู้หญิงแบบเบิ่งแม่อันผู้หญิงอายุยี่สิบสี่ปีเนาะอันหาเลี้ยงแบบ
ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบเจ็ดยี่สิบเจ็ด
เอ้าเออยี่สิบเจ็ดเนาะเออลงลง
ยี่สิบเจ็ด
ยี่สิบเจ็ดปีเนาะนั่นแหละเพิ่นอันหาแบบเลี้ยงลูกสามคนลูกแฝดอีกโอ้เก่งเก่งเออ
ขอบใจหลาย ๆ
สู้ๆเอยขอให้เจอคนที่แบบเออฮักเอยอีหลีอันสเปกเอยนี่เป็นคนลาวหรือว่าคนไทยหรือว่าบ่ได้จำกัด
บ่ได้จำกัด
ได้หมดเลย ขอให้แบบว่าฮัก ฮัก ฮักเราอีหลีอะนะ รับในสิ่งที่เราเป็นได้อะนะว่า เออ เรา เราก็มีลูกแล้วเนาะว่า เออ แบบเขา เรามาแบบสิจริงใจกับเราบ่จั่งซี้หั้นนะ
ที่สำคัญก็คือต้องฮักลูกด้วย
เพราะว่า แม่น
ถ้าจะเข้ามาแต่ถ้าจะฮักแบบแค่เอ่ยนามนี่ก็น่าจะเป็นไปบ่ได้เนาะเพราะว่าแบบเอ่ยนามก็แบบเออในแบบอันนี้ก็ลูกก็เนาะเข้าใจแหละ
<chuckles>
ไผๆก็ฮักเนาะเป็นแม่นี่มาฝั่งนี้มั่งเอ่ยเด้สะเป็นจั่งใดสถานะตอนนี้
แม่น
โสด
วายโสดโสด <laughs> อันนี้ก็อายโบเนาะ
โอ้สบายดีสบายดีพี่น้องเอ๋ยนะฮะ
อัน เอาไมค์ให้เพื่อนแหน่
แอบแอบแอบมองอยู่ข้างๆพี่น้องเอ๋ยนะฮะบ่ได้เป็นคนหูใจก็ขอเป็นคนตัวเลือกกันแล้วกันนะฮะสำหรับคลิปนี้มื้อนี้กับพาสาวลาวมาเบิ่งความงามความศรีวิไลของกรุงเทพเมืองไทย กรุงเทพเมืองใหญ่นะฮะสาวงามต้องคู่กับวิวงามๆนะฮะมองไปทางพุ่นแหน่เพิ่นอยากเห็นความสวยความงามน้องหลาเอ๋ยเบิ่งสิขออนุญาตเป็นพิธีกรแทนน้องสาวแตงอ่อนกันนะ
เอามาเอามา
สำบายดีสำบายดี
โดย สบายดี
อยากรู้แหน่คำว่าโดยนี่มันแปลว่าแนวใด
<laughs> โดยแปลว่าหยังน้องแตงอ่อน
ถ้าเทียบกับภาษาไทยก็คือค่ะค่ะ
แม่ อ๋อ
อื
แม่นแหละ
มมี เอฟ ซี หลายท่านเพิ่นก็บอกว่าน้องสางามงามว่าซั่น้
โอ ย
ญ้องกัน
เว้าเกินไป ไอ้โบ้ก็ได้
บ่ได้เกินขนาดอ้ายอยู่ข้างๆก็ยังหัวใจหวั่นไหวเสียดายที่ว่าอ้ายมีเมียแล้ว
ไอมีเมียแล้ว
สกัดเราเรารุ่งตลอดเลยเนาะพี่น้อง หน้าตาละไม้คล้ายกับแตงอ่อนเพิ่นว่าซั่น
บ่คือ แตงอ่อนน่ะบักงามแหน่
เห็น เห็นน้องสาถ่ายคลิปกับอ้ายเพิ่นบอกว่าไปกับแตงอ่อน
เอื้อยก็งาม แม่นบ่
เพิ่นก็แปลกใจเอ้าอ้ายโบคือจีบแตงอ่อนว่าซั่นจีบแตงอ่อนคิดอิหยังกับแตงอ่อนวะว่าซั่น
ว้าไกลกันคือหยังนี่แตงอ่อนนะเบิ่งเด้
ฮะ
อุ้ยเอยก็งาม
มันงามหนึ่ง
โอ้โห
เอยก็งามแหละ
ถ้าสิมาญ้องกันมื้อนี้เบิดคืนก็บ่จบเด้
โอเคเนาะ
เดี๋ยวจะฟ้าวไป
เอา
ไสว่าอยากรู้สถานะน้องสา
อ
อ้า
ื ม
ตอนนี้
วจังได
ตอนนี้มีคนหมายปองแล้วบ่
บ่ บ่มี
ถ้ามีคนมามักสิมักบ่
มัก
โอ้ตุ้ยบ่สนใจว่าเขามีเมียแล้วบ่ติ
ฮ้วย ก็สนแหล้วเนาะ สนอยู่
<laughs> เอาล่ะพี่น้องสำหรับคลิปนี้ฝากไว้เพียงเท่านี้กันแล้วกันนะฮะก่อนจากนี้อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้น้องสาวลาแตงอ่อนสาวลาว
แล้วก็เอื้อย
สา
กับ สาสาวผู้ไทยเนาะเพิ่นกำลังจะเปิดของเอาเปิดของ
เพิ่นกำลังจะสร้างสรรค์ผลงานนะฮะสร้างเรื่องราวนะฮะวิถีชีวิตของตัวเองที่อาศัยอยู่ในเมืองไทยนะฮะให้ชาวโลกได้เห็นถึงความงามนะฮะประเทศไทยหนึ่งเดียวในโลกนะฮะฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจกันแล้วกันนะฮะสาวผู้ไทยนะฮะสาวเอ่อสาวสาเนาะพี่น้องเนาะคนงามรูปก็งามนามก็คล่องพี่น้องเอ๋ยเสียดายอย่างเดียวนะฮะยังบ่ทันมีผู้หมายปอง
โอ้ย เนาะเสียดายอีหลี
อ้ายก็เสียดายอ้ายก็เสียดาย
แม่นบ่
เสียดายเราพ้อกันช้าไป
ว้า
เดี๋ยวจะไปฟ้องเมียอาย เตรียมช็อตฟิลตลอด
เดี๋ยวโดนเดี๋ยวโดนถล่มไปเลยเนาะ
ทุกอย่างก็คือการแสดงเด้อพี่น้องเอ๋ยนะฮะเพื่ออ่าได้อรรถรสในการอ่ารับชมเนาะพี่น้องเนาะอย่าสิหาว่าบ่าวโบเจ้าชู้นะฮะอันนี้คือน้องนุ่งนะฮะถ้าน้องบ่ถือก็ก็บ่เป็นหยัง
โอ้ยบ่ถือดอกอ้ายเนาะคัน
ถือแล้วมันก็สิหนักเนาะ
คันบ่เว้าก็บ่ได้หัวแม่นบ่คันบ่มีผัวก็เนี่ยแหละ
อ๋อ ถ้าอ้ายบ่มีบ่มีเมียสิมักบ่
มัก
ก็จะโหยอะฝากไว้เพียงเท่านี้ก็แล้วกันคุณพิธีกร
โอเค เข้าใจไอโบหลายๆ ขอบคุณไอโบมากๆเลยนะคะ ที่แบบว่าเออพามาเที่ยวในมื้อนี้เนาะพาเป็นไกด์ได้มื้อนี้โอ้ยม่วนแฮงม่วน
แม่น สองเทื่อแล้วเพิ่นพาไป
บ่
แม่น
งามบ่เอ่ยเพิ่นพาไปแต่ละเทื่อแต่ละที่
งามงามหลายตอนนั้นไปไอคอนสยามแม่นบ่อ้าย
งามบ่
งาม
เจ้าของน่ะ
บ่
เอ้าเว้าไปก็ยองตัวเองแล้วไผสิด้อยค่าตัวเองเนาะงามเอ้ยก็งามเอ้ยงามมึงแม่เนี่ยเออจริงนะคล้ายกันอีหลีเนาะอ้ายอ้ายว่าบ่
เว้าความจริง
แม่น
เนาะคล้ายกันนะ
มี เอฟ ซี มาทักก็หลายเดะเอ้าแตงอ่อนเปลี่ยนไป
อืมแต่อ่อน
อ๋อแต่น้องแตงอ่อนคือคนในเมืองแต่ว่าเราคือแบบคนบ้านๆคือคนแบบโอ๊ยเสียง
ไม่อยากจะงามอ่ะป้าย้องกันมื้อนี้คือสิบ่เบิดดอกบ่จบดอกมื้อนี้โอ้ยไปแล้วเด้อทุกคนขอบใจเอ้ยลุงน้ำหลายๆเด้อไปแล้วทุกอัน
บ่จบดอก ไป
ขอบใจน้องแตงอ่อนแล้วก็ไอ้โบหลายๆเด้อที่เป็นไกด์นำเที่ยวมื้อนี้
สุดท้าย โดยยินดียินดีเอื้อยก็อันเอ้าเอื้อยก็ว่าซั้นน้องก็เห็นแบบเอื้อยแบบว่าเออแบบ happy หยังก็ดีใจแล้วเนาะไปแล้วเด้อทุกคนบ๊ายบาย